สบายดีสบายดีเข้าสู่ช่อง Noy Texas channel สาวลาวสวรรค์เนาะ มื้อนี้น้อยสิมาอัปเดตสวนให้เบิ่งเนาะ อันดินนี่น้อยซื้อไว้แต่คราวน้อยเมือลาวแต่คราวปีสองพันนั่นสิบห้า ซื้อปะไว้หั้นให้หลานชายพุดเพิ่นบุกเบิก อันนี้ก็ได้เก้าปีแล้วเนาะ เออ วิดีโอนี่ก็บ่แม่นน้อยถ่ายดอก หลานไผ่เพิ่นส่งมาให้เมื่อวานเมื่อก่อน น้อยก็เลยมาเว้าเอาหั้นนะ เออ อ่า ดินดินนี่ซื้อก็บ่กว้างดอกสี่สิบคูณสี่สิบนี่แหละ ก็ตกเป็นเงินก็ตกอยู่ เก้าแสน อ่า เจ็ด เจ็ดหมื่นกว่าบาทนี่แหละ ถูกบ่หรือแพงพี่น้อง แต่คราวนั้น พูนๆมักมี โอ้ย สะออนเด้ พวกเจ้าสะออนคือข้อยอยู่บ่เนาะ แกงใส่เขียดน้อยเนาะ ใส่ผักขา หรือว่า อ่า แกงใส่กระดูกงัว ขางัว กระดูกขางัวนะ ใส่ผักอีเลิศ เว้ามาแล้วก็อยาก ว้าย พูนๆๆสะออน บัดอยู่พี้นะข้อยไปซื้ออยู่ตลาดเวียด หน่วยเท่ากำปั้นนี่แหละก็บักแพงๆซะ จักเพิ่นสิจักเพิ่นเอามาแต่ฮาวายบ่หรือว่าเม็กซิโกนี่แหละ มาแกงกินบ่เป็นตากินฝาดฝาด ก็เลยบ่คิดอยาก พูนมักมีตาสะออนพี่น้องเอ้ย หวานแท้ใดหั้นนะ ตอนซื้อหั้นบ่มีดอก อันเพิ่นเพิ่นดุดออกเบิดแล้วเพิ่นมาปลูกใหม่บัดนี้ค่ะ เออ ซื้อไว้ชีวิตบั้นปลายพู้นแหล้วจั่งสิเมืออยู่นำเขา เพราะว่าน้อยก็บ่มีลูกว่าซั้นซะ หลานชายก็คือลูกชายนั่นแหละ เฒ่ามาเบิดเหือเบิดแรงหากินบ่ได้แล้วก็สิกลับเมือพู้นแหล้ว พูนๆบักมี่ สะออนพี่น้องเอ้ย สุกหั้นก็หวานหอมกรอบว่าซั้น เพิ่นจักเอาเพิ่นจักเอาพันธุ์มาแต่ไสแหละ เพิ่นเว้าอยู่หั้นบ่จื่อน้อยก็ได้ <coughs> พู้นสะออน เออ ดินนี่ซื้ออยู่ อั่น คนละฟากทาง อั่น เข้าบ้านธาตุอีหังนี่แหละ อยู่หลักสิบสองสะหวันนะเขต ป๊าผู้ผู้บักมี่ ทรงสิแซ่บทรงสิหวานเนาะ คันผู้ใดไปหามาแวะแถวนั้นก็มาแวะกินบักมี่สุกนำหลานชายได้เด้อนี่ หมู่กองอยู่ทางนั้นก็ได้ ไปกายมากายก็ได้ เออ ดินนั่นดินอยู่บ้านก็มีหาเอื้อยอยู่ แต่ว่า อั่น มันอยู่ไกลอยู่นอกเมืองแหน่ อันนี้ก็ซื้อมาก็มาซื้อไว้อยู่ อั่น อยู่ใกล้เมืองว่าซั้นซะ อ่า เผื่อว่าเป็นเจ็บเป็นไข้ก็ไปหาหมดหาหมอก็ง่ายแหน่นะ อยู่ทางบ้านก็ปะไว้ให้เอื้อยอยู่ก็พออยู่อยู่ดอกอยู่ทางพู้นก็ได้ พู้นๆบักมี่ โอ้ย สะออนเนาะพี่น้องเอ้ยพู้น เพิ่นสะออน เป็นโงนอยู่ ทางปลายไปบ่เป็นดก อันนี้แม่นใบขี้หูด แกงเฮ็ดน้ำแกงข้าวปุ้นเนาะ ปุ้นบ้านธาตุอีหังมากินมากินข้าวปุ้นบ้านข่อยเด้อพี่น้องเอ๋ย <laughs> เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็สำบายหมู่กองมา นี่อันนี้กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำเนาะบ้านเฮาเอิ้น เท่านี้ก่อนเด้อบัดอันมักลำไยเป็นกับมักม่วงเป็นจั่งสิถ่ายให้เบิ่ง ขอบใจที่เข้ามาเบิ่งเด้อ บ๊ายบาย